ขอสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมมาครับมาอยู่เกม Delta Force อีกแล้วนะครับ วันนี้ในที่สุด พี่น้อยก็ได้เข้ามาเล่นได้สักทีนะครับหลังจากที่แก้ไปหลายครั้ง มาวันนี้เราไปเป็นคู่หูนรกไป เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเราไปกันเลย อย่างรวดเร็วครับ กดเลย
ไปกับผมคุณจะไม่ตายแบบเพียงลำพังครับ ผมจะมีผมตายเป็นเพื่อน
<laughs>
กูอยากได้สไนไงวะไอ้เหี้ย
สไนอยู่ตัวไอ้นั่นพี่ตัวธนู แต่ละสายมันจะมีอาวุธต่างกันด้วยนะ มีพวกระเบิดมีพวกไอ เกาะอะไรแบบเนี้ย
โอ้พี่หญิงปะสไน
ใช่ตัวผู้หญิงสไน
เออกูเอาสไนมาก่อนนะกัน
เฮ้ยเราป้องกันว่ะโอ้ได้นี่แหละ
ต้องการไงเหี้ยกูเลยมาเอาสไนนี่ไง
ป้องกันแม่ง การง่ายกว่าฝั่งบุกอีกฝั่งบุกแม่งยากว่ะ แต่ฝั่งบุกก็มันอย่างดีมันก็มันอย่างหนึ่งนะเพราะแม่ง เข้าไซส์มันดีเวลาบุก
ผมไม่บุกกันในเหี้ยทีมเราอะ <laughs> กันอย่างดี
กันอย่างเดียว
Stand here. Hold the objectives as long as you can.
รอ โอ้ยโหฝั่งขวาเพียบเลย
ไปหนึ่ง โอ้โหไอ้เหี้ยเยอะจังวะ
โอ้ยผมอ้อมไปฝั่งนู้นดีกว่า
เราเกิดได้เรื่อยๆ ไหวกันนะ
มาดิเฮ้ย โอ้โหแม่งข้ามสโมกมาว่ะ
Defend the objective. Do not let them take this sector.
ตาย
โอ้เดี๋ยวพวกมึงยังไม่ได้อีกเหรอ สัตว์ไม่ตาย
ไปไหนเฮ้ยไปไหน อือหือโอ้เกือบละ
ไม่ตาย ไอสัตว์บังวีกเพื่อนของกูเหวย
มันจะเข้าไม่ได้ว่ะโอเค
โอ้
มันตัดหน้ากูทำไมเนี่ย
โอ้ย ช่วยกูดิ
เออ ได้ตัวหนึ่งก็ยังดีวะ ชุบได้ไหมมีใครชุบได้ไหม หมอหมอหมอ
โอ้
หมอหันมานี่หน่อย โอ้โหเล่นหมอไม่หันมาช่วยคนเลย
โอ้โห
เอ้ยหมอ
แพทย์สนาม
หมอ
หนูแพทย์สนามเดินอยู่นู่นน่ะ มาแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
Enemy attacking objective Alpha 1.
กูตายก็ได้วะ
เอาชุบมาสิ
Defend the objectives. Do not let them take this sector.
โอ้โห โอ้กูกลับไปเกิดใหม่ดีกว่า
ขึ้นบนนี้ก็ได้
Enemy strike is nearly intact.
ทำไมไม่ work แล้วไอ้เหี้ยแม่งดันมาถึงนี่ แล้ว
Mission is clear. Secure this sector.
สนัดนัดเดียวไม่ตายเหรอวะ
ต้องยิงโดนหัวพี่
โอ้
มันเป็นสไนเริ่มแรกอะ
เหี้ยแล้วจะให้ยิง ยิงยังไงให้โดนหัว
Alpha 1 has been compromised.
กำลังจะยึดเอ โอ้ยเหี้ยไม่ทันทำเหี้ยอะไรกูเจ็บแล้ว
ค่อยๆยิงค่อยๆยิง
โอ้ ย เดินโง่ไปให้เขายิง โอ้โหสัตว์แม่ง
โอ้ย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 
ทำหน้ากูเลย
รอ
ผลสุดท้ายจุด A ก็ยึดไม่ได้
โอ้โหเหี้ย ไม่เป็นไรจุด A จุด B มันไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่ละ หลังๆมันจะกันง่ายเว้ย แต่ก็ได้นะนานอยู่เราทำให้มันแบบมันผ่านเวลาไป
We'll make another stand here.
เว้ย
Hold the objectives as long as you can.
โอ้โหระเบิดแก๊สพิษเหี้ยหน้ากูเบลอหมดเลย
ยิงยิงยิง
We lost control of our objective.
เออ ยิง ยิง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 
โอ๊ยไอ้สัตว์โอ๊ย
เคาะปืนเคาะ ปืนเคาะ
โอ้โหเหี้ยอะไรวะ โอ้ยแอร์ ปล่อย airstrike ลงกู
ปืนเคาะ โดนหน่อยโดนหน่อยเออ เฮียมันยึดเอได้แล้วว่ะ
Sector Alpha is now in enemy hands.
ก็ยังไม่ชุบกูอีก ยังอีก
ไปละ
โอเคตามนั้น
กลั
เว้ย
บ มากันบีต่อ
อย่าให้มันทะลวง B1 มาได้แค่นั้นแหละ ทำไมแม่งไอ้ยิงเบาเบา
โอ้โห
Hold this ground and make the enemy pay.
โอเคเก็บกระสุนหน่อย ขึ้นละ โอ้โห ไม่ได้เลย
โอ้โหไม่ตาย snipe บวกกับ snipe ไอ้เหี้ย
โอ้โห นี่มี spot ไหมเหรอพี่เป็น snipe อ่ะซื้อ spot หน่อยดิกด
Objective Bravo 2
X อ่ะ
is under attack.
ยิงธนู spot หน่อย
กูเพิ่งได้เนี่ยมากูเป็นคน กูเพิ่งเล่นเนี่ยไอ้เหี้ย
ไหน
เพิ่งมาเล่นเนี่ย snipe เนี่ยไอ้เวน
ไปไหนเนี่ยมากันนี่ดิไปกันหลังทำไมเนี่ยมากัน B1
B1 B2 ไอ้เว B1 หาอะไรมึงพูดยังผิดเลย B1 มัน B2
B1 เนี่ย B1 อยู่ B1 เนี่ย
อะไรของมึงวะ
อยู่ไซส์ B1 เนี่ย
ก็ B2 โดนยึดอยู่เนี่ย
เออ มันล่อเราแค่ไม่กี่ตัวแต่มันยังโถม
Enemy has neutralized Bravo 2.
B1 อยู่เนี่ยแล้วถังมาแล้วเนี่ยเอา เฮ้ยกูจะเกิดไงเนี่ย กูตายก็ได้ไม่มีใครชุบ โอ้ยเกิดไกลจังเลย
Hold this ground and make the enemy pay.
ตัวพี่วาง mark เกิดได้นะกด4กด4วาง mark เกิด โอ้โหเฮียรถถัง เต็มหน้าเลย
โอ้ยเหี้ย
ยังไม่มีใครแล้วรถถังกูเองก็ได้วะ
Bravo 1 has been compromised.
เออ
โอ้ย มันไม่ตายเหี้ย
วู้ไม่โดนหรอก
Bravo 1.
ที่มันเล่นเหี้ยอะไรกันวะ
เออ
The enemy is still
โอ้โหโคตรกากเลยโดนคนเดียวเก็บ3ทีมกูโอ้ เว้ย
มา โอ้ย ถอยเลยกูถอยเลย ที่ซ่อมอยู่ไหนวะ ที่ซ่อมตรงนี้มันหายไปไหนเนี่ย เฮ้ยมันซ่อมตัวเองได้นี่ ว้าว
โอ้ยสัตว์ โอ้โห
เออ มาดิ
ทีมแม่งไม่มีประโยชน์ บ้าอะไรกูเวล
ซ่อมซ่อมไหน
กว่าเนี่ย
โอ้ยเหี้ยกระสุนแม่งเบาอย่างวะ เออ กระสุนนี้มันทำอะไรได้เนี่ย หรือว่าต้องเล็งรถถังวะ เออวะ มาดิ
ร้อยตาย
โอเคกูซ่อมตัวเอง
Enemy assaulting one of our objectives.
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
แล้วบ้านหลังเนี้ย มีสองคน
โอ้ย โอเคกูซ่อม กูถอย
Bravo 2 has been compromised.
โอ้โหไม่ตายว่ะกระสุนแม่งเบาอย่างวะ
มันกระสุนอะไรไม่รู้สปอร์ตมั้ง
Enemy controls Sector Bravo.
เออ เออ เอออู้ เออ เออ
อะไรเนี่ย
We must defeat them here.
เฮ้ยกลับไป
There's nowhere else to run.
เอ้าพี่อยู่กับผมเหรอ
เออ
เฮ้ยทันดิเออทัน โอ้ยกดซ่อมก่อน
โอ้ย ถอยไปเร็วๆ
เข้าอยู่เข้าอยู่เข้าอยู่พี่เข้าอยู่
ถังมา โอ้ยเร็ว
ไม่โดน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  smoke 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 ซ่อมรถ ชิบหายแล้วรอ4 วิรอซ่อมรถ4 วิ โอเคกดซ่อมรถกดซ่อมรถ
เอาไอ้เหี้ยเพื่อน
เออมึงจะไม่ได้เข้าอ่ะกูบอกเลย มันเพื่อนเราเหรอเพื่อนเรา
เออ
โอเค สั่งซ่อมเรียบร้อย
เฮ้ยรถถังยิงรถถังมัน
ไหนไหนไหน
นั่นน่ะ ทางซ้ายน่ะมึงไม่เห็นนะ
เห็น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 ยิงอยู่ วุบหลบ โอ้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 
ระเบิด
ระเบิดระเบิดซ่อมก่อนซ่อมก่อน
มึงก็เห็นว่าเป็นระเบิดเดินไปหาระเบิด
ถอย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 แล้วถอยแล้วถอยแล้ว
กูละงงกับมึงจริง
เออ
ๆมึงออกไปมุมฝั่งนู้นที่มันซ้ายอ่ะมันมองขวาอยู่อ่ะ
เออ
มึงออกไปมุมซ้าย
ได้ แป๊บนึง หันรถก่อนหันรถก่อน
มึงเอาเกาะหน้าออกนะอย่าเอาเกาะข้างออกนะ
เฮ้ยตรงนี้มี
Objective Charlie 1 is under attack.
3 นัดไหนวะ รถถังอยู่ไหน
เนี่ยไปไหนเราไม่รู้
แตกแล้วมั้ง รถถังแตกแล้ว ไอ้เหี้ยใครมันคานตรงนั้นวะ
โอ้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเฮ้ยรถถัง
แตกแค่เหี้ยแล้ว
Charlie 1 is under attack.
เออโอ้โหเหี้ยแตก
โอ้โห ขับ
กูตาย
มึงกลับเกาะ มึงกลับเกาะหลังให้มันไอ้เว
จะทำไงแล้วก็หันหน้ามาแล้วก็ไม่เห็นตอนแรกอ่ะ กูเสกใหม่ก็ได้วะ
We're down to our final sector. Defeat the enemy on our terms.
รถถัง 9,000
ห้า
โอ้ไม่พออ่ะมีแต้ม 5,000
Objective Charlie 2 is under attack.
Artillery ready for barrage.
มึงมาไงเนี่ยมาได้ไงเนี่ย เออระเบิดไปดิ
โอ้โหสัตว์เอ้ยเสือกเห็นวิก
เออระเบิดไป โอ้โห อ้อมก่อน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 
ว่าป้องกันก็แพ้อีกมั้งเนี่ย
Enemy has neutralized Charlie 2.
เฮ้ยขึ้นดิ
4-2อนนยึด
อุ้ย โหยยังมีสไนตรงนู้น
Objective Charlie 2
เอ๊ะผมไปเล่นสไนดีมั้ยเนี่ย
is under attack. Charlie 1 is now under enemy control.
นี่แล้วถังหมดแล้ววะ เอ้าเกิดฝั่งนู้นทำไมมาฝั่งนี้เนี่ย
It's our last stand.
ไอ้เหี้ยปืน
This is where we turn the tide.
เอ้าแล้วก็ไม่ขึ้นว่านี่เป็นศัตรู เกม
โอ้ยเพื่อน ชุบกูดิไอ้สัตว์
ตายเกิดเลยไม่ต้องชุบหรอก
Incoming artillery. Destroy the enemy.
เฮ้ย
We must defeat them here.
ฝั่งนู้นเอา airstrike ลงฝั่ง เราออกจากพื้นที่
There's nowhere else to run.
ออกจากพื้นที่ C2 ออกจาก C2 ออกจาก C2
Artillery ready for barrage.
พี่ไปเล่นฮิวเหรอ
เปล่า
เนี่ยพี่เล่นตัวฮิวอะ
ฮิวอะไรล่ะ
ไหนวะ ชื่อพี่ตรงไหนวะเนี่ย
Incoming artillery. Destroy the enemy.
อ๋อพี่อยู่ข้างหลังเพิ่งเกิด
Artillery ready for barrage.
เอา CA1 คืน
Enemy assaulting one of our objectives.
โอ้โหระเบิดแล้วก็โดนยิงด้วย
โอ้โห อืม ไอ้สไตล์มันเยอะกันจังวะ
Incoming artillery.
โอ้ดูฝั่งนู้นฆ่าดิแล้วดูฝั่งเราฆ่า
Destroy the enemy.
ดูก็รู้แล้วว่า ไอ้เหี้ยแพ้แน่นอนวะดูทรง ละ
We're down to our final sector. Defeat the enemy on our terms.
Artillery ready for barrage.
Starting to attack enemy's position. Incoming artillery. Destroy the enemy.
Artillery ready for barrage.
โอเค เข้าซีได้แล้ว
Incoming artillery. Destroy the enemy.
โอ้
โอ้โห ออกไปนิดเดียวแม่งโดนยิงโอ้โหโดนหลังยิงเฮีย หลังรั่ว โอ้ย ทีม
Artillery ready for barrage.
โอ้โหผมอยู่ใน C1 คนเดียว
กูแตกอยู่เนี่ยกูนอนอยู่เนี่ ย
We are taking Charlie 2.
โอ้ โอ้โห
Incoming artillery. Destroy the enemy.
ทีมเรามันรั่วทุกอย่างเลยเว้ย
ไม่ได้จริงวะ
Artillery ready for barrage.
It's our last stand. This is where we turn the tide. We have neutralized Charlie 2. Continue the offensive. Incoming artillery.
เดินไปแล้ว
Destroy the enemy.
เฮ้ย
เอ อ
We are taking Charlie 1.
โอ้โหสองตัวไอ้เหี้ย
The enemy is more than 50% down.
โอ้ยได้ว่ะชนะว่ะ
We cannot let them break our lines.
ใช่เหรอ
ใช่
เราขึ้นดิฟิตนะ
เอาเหรอ เฮียแพ้นี่ว่ะเฟล แล้วเข้าไม่ทัน เออ
กูว่าไอ้เหี้ยจะชนะยังไงวะเหี้ยขึ้นดิ
โอ้คิว 27เองอะน้อยมากตอนเนี้ย
โอ้ย มึง stream ก็ประมาณนั้นแหละพอไม่ stream ก็จะโหดหน่อย
ใช่ โอเคครับมาเป็นยังไงบ้างครับกับเกมนี้ก็ อย่างที่รู้ครับแพ้ครับผม แพ้อย่างน่าสมเพช ถือว่าเป็นการ warm ที่ ผมกับพี่น้อยเข้ามาเล่นกันทั้งคู่นะก็ warm ไป ไปครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผม bye ครับบ๊ายบายไปละ